ฉันเชื่อว่หลายท่านเนี่ยคงจะได้ยินได้เห็นข่าวนะคะรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งที่ออกมาส่งเสริมชักชวนคนไทยให้มีบุตรมีลูกเพื่อชาติค่ะเพราะไมายเซ็ตที่ว่าการเกิดเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่และผู้ให้กำเนิดคือผู้ที่มีคุณค่า ากท่านนะคะคิดจะส่งเสริมให้การมีบุตรเป็นวาระแห่งชาตินะคะแต่ว่าทำไมคุณภาพชีวิตของคนวัยทำงานในประเทศไทยกลับไม่มีช่องว่างให้พวกเขาเหล่านี้ได้พักผ่อนได้ใช้ชีวิตค่ะคนวัยทำงานหลายชีวิตนะคะแทบไม่มีเวลาดูแลตัวเองค่ะส่วนเรื่องที่จะไปสร้างครอบครัวนะคะไม่ต้องพูดถึงค่ะมนุษย์เงินเดือนหลายหลายรายนะคะไม่มีแม้กระทั่งวันลาที่จะไปดูแลคนในครอบครัวที่เขาป่วย หรือไม่แม้กระทั่งที่จะสามารถขอลาเพื่อกลับไปดูใจคนใกล้ชิดในวาระสุดท้ายค่ะดิฉันคิดว่าความเป็นจริงเนี่ยมันช่างย้อนแย้งกับคำแนะนำในการเพิ่มประชากรของท่านเป็นอย่างมากค่ะดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะกับคำว่าทำงานทำงานทำงานค่ะเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าผู้ใช้แรงงานไทยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต้องใช้ชีวิตเขามีสิทธิ์ที่จะต้องไปพักผ่อน ไปเที่ยวค่ะมีวันหยุดเติมไฟให้กับชีวิตเพิ่มแพชชั่นให้กับตนเองนะคะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในวันหยุดค่ะแล้วค่อยกลับมาเริ่มทำงานในวันใหม่เพื่อให้งานที่ทำนั้นเนี่ยกลับมามีประสิทธิภาพค่ะไม่ใช่ใช้วันหยุดวันเดียวนะคะในการซักผ้าตากผ้ารีดผ้าแล้วก็หมดวันค่ะวนลูปทำงานทำงานทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะท่านประธาน ท่านปรนะธานคะกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับปัจจุบันเนี่ยระบุให้ลูกจ้างนะคะมีวันลาหยุดไม่น้อยกว่า6วันต่อปีแต่ลูกจ้างนะคะจะต้องทำงานเกินหนึ่งปีถึงจะได้รับวันหยุดนั้นนะคะแต่กฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับพักเก้าไกลเรากำหนดให้แรงงานเนี่ยสามารถลาหยุดได้10วันต่อปีและยังสามารถสะสมวันหยุดได้ค่ะเพื่อเพิ่มแพชชั่นในการทำงานค่ะการเพิ่มวันหยุดหรือว่าการลดชั่วโมงทำงานของลูกจ้าง การที่ลูกจ้างควรจะได้รับ OT หากว่าวันนี้เนี่ยทำงานเกินแชั่วโมงต่อวันไปแล้วนะคะมันไม่ได้ที่จะทำให้ภาคธุรกิจเจ๊งหรือว่ามันไม่ได้จะทำให้นักลงทุนหนีหายนะคะแต่ดีสกค่ะมันเป็นการเพิ่มการแข่งขันภาคธุรกิจในการที่ธุรกิจเองจะต้องพัฒนาคุณภาพสินค้าพัฒนาคุณภาพการให้บริการ ของภาคธุรกิจเองค่ะและที่สำคัญนะคะลูกค้าอย่างเราๆนี้นะคะหรือว่าผู้รับบริการเนี่ยก็จะได้รับการบริการที่ดีได้รับสินค้าที่ดีค่ะภาคธุรกิจก็จะมีการปรับตัวมีการปรับกลยุทธ์ให้พัฒนาสินค้าอยู่เสมอค่ะท่านประธานนะคะคนจะลาพักร้อนทีนะคะต้องรู้สึกผิดค่ะผิดต่อนายจ้างผิดต่อเพื่อนร่วมงาน ผิดต่อตนเองค่ะจะไปเที่ยวทีนะคะไม่วายค่ะต้องแบกคอมนะคะพร้อมกับสายชาร์จบางทีต้องตอบลายส่งอ e ีเมลเรื่องงาน,นะคะ่ะนี่ไปเที่ยวนะคะบางคนเนี่ยทำงานจนป่วยไม่กล้าที่จะเอ่ยขอลาค่ะนี่พูดถึงลูกจ้างรายเดือนนะคะยังไม่ได้พูดถึงรายวันที่เขาทำงานทวันไหนหยุดไม่ได้เงินนะคะเขาไม่มีเวลาแม้กระทั่งมาเลือกสีรถหรอกคะ่ะว่าวันนี้เขาอยากได้รถ ซุปเปอร์คาร์รุ่นไหนสีอะไรคะท่านประธานคะเราจะอยู่ในสังคมแบบนี้กันไปถึงเมื่อไหร่คะทุกวันนี้คนไทยทำงานหนักนะคะทำงานหนักมากคะ่ะทำงานหนักเหมือนกำลังเป็นหนี้ก้อนโตคะ่ะแต่ว่าใช่คะ่ะท่านประธานคนไทยทำงานหนักเพราะเป็นหนี้ก้อนโตคะ่ะบางคนนะคะไม่มีต้นทุนในชีวิตคะ่ะต้องเป็นหนี้ตั้งแต่กู้เรียนคะ่ะ บางคนจะเดินทางไปเรียนจะเดินทางไปทำงานไม่สะดวกค่ะไม่มีขนส่งสาธารณะก็ต้องผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ต้นทุนการเริ่มต้นชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะและลูกจ้างส่วนใหญ่เขาทำงานหนักมากค่ะวันหนึ่งสิถึง12ชั่วโมงต่อวันแต่เขาได้รับเพียงค่าจ้างขั้นต่ำนะคะบางคนนะคะต้องยอมเซ็นสัญญาโอฟรีนะคะท่านประธานโอฟรี o ที่ไม่ใช่โอนะคะ มันผิดกฎหมายแรงงานปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งค่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันหมายถึงว่าต่อให้คนไทยจะทำงานหนักมากขนาดไหนเขาก็ไม่มีทางที่จะใช้หนี้ได้หมดและเขาก็ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านเส้นความยากจนได้ค่ะเพราะว่าระบบของประเทศเรามันไม่ได้เอื้อให้คนทุกคนมีโอกาสที่เท่ากันค่ะ